ผมจะสู้เพื่อแม่ครับ
คนตัวเล็กๆแต่ใจมันยิ่งใหญ่ เด็กตัวแค่ไหนอย่ามองเพียงสายตา ตัวเท่ากระเป๋า แต่ใจเราเท่าฟ้าหมื่นพันปัญหาฝ่าไปไม่มีวันเกรง เดินเจอภูเขา อย่ามองมันว่าใหญ่ ยากเย็นแค่ไหน อย่ามองเพียงสายตา มันก็แค่ภูเขา แต่ใจเราเท่าฟ้าแค่คลุมปัญหาแก้ไปสู้ไปไม่กลัว สู้ให้แก่ความรักที่มีให้เรา แม่จะคอยยืนดูเราสู้ไม่ถอย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ เอาละครับลุงธงอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ลุงพันธุ์ก็อยู่ด้วยครับ
แสดงว่าได้เวลาสู้เพื่อแม่ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีก็ยังอยู่กับเราครับเมนโทรทัมออยเมนน้ำยาปรับผ้านุ่มสมาร์ทพาโลมิราเครื่องคอมพิวเตอร์เอเซอร์ชุดเครื่องนอนซาตินไอศครีมวอลเพนป๊อปโปรโมทคิตตี้โอเมก้าครับ
กองเชียร์ของเราก็อยู่ที่ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างครับพร้อมน้ำจิ้มในซองอร่อยยั่วปาก
ชื่นใจอีกแล้วครับลุงพันธ์ครับ
ครับมีเรื่องน่ายินดี
เรื่องราวดีๆของเด็กๆที่มาสู้ในการซุปเปอร์แม่นะครับอันนี้เป็นจดหมายมาจากซานดิเอโก
ครับผม อ๋อนี่ USA
สหรัฐอเมริกานะครับ
ใช่ครับใช่
อยากจะให้เรานี่ออกเป็น DVD
ครับ
เพื่อที่จะให้ครูภาษาอังกฤษที่อเมริกาแปล
อ๋อ
แล้วก็ทำขายกันทั่วโลกเลย
โอ้
โอ้ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็มีคำแนะนำดีๆมาถึงรายการซุปเปอร์แม่ของเรานะครับ
ครับผม
ผู้ส่งเข้ามานะครับคุณเปรมจำปาศักดิ์นะครับผมเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรายการของเราครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ดีครับดี
จากตรงนี้หลายๆครอบครัวดูอยู่นะครับเอ๊ะครอบครัวที่แล้วเขาสอนลูกดีนะ
เป็นแบบอย่างแก่กัน
เอ๊ะ ลูกคนนั้นเขาตั้งใจดีนะ
โอ
พูดแต่ลูกคนนั้นน่ะซนมากเลยแต่พูดเก่ง
้
ร้องเพลงเก่งการแสดงออกดีเอ๊ะเด็กคนนั้นน่ะสมาธิดี
ก็มีวิธีการเรียนรู้กันไป
นะครับเอาละครับวันนี้ครับเป็นน้องผู้หญิงนะครับโรงเรียนอนุบาลบ้านพลอยเพลินครับอนุบาล3นะครับน้องเทปเด็กหญิงอธิพร Premsombat ครับ
อภิชรนามสกุลแปลงสมบัติค่ะ
อ๋ออายุ
3เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย สามหรืออะไรยังไง
3 ขวบขนาดนี้เลยเหรอ
อายุ3เฮ้ย
อายุ
5 บาท
อ๋อ
อายุ5 ขวบแล้วฟันหล่อด้วย โอ้ฟันเว้นวรรค
ครับ
สงสัยโดนกกต.ตรวจสอบเลยเว้นวรรค
เรียนแบบ
ฟันคุณพ่อชื่ออะไรครับ
ครับ
พ่อวิทย์แม่ผู้
พ่อวิทย์กับแม่ปู
แม่ปูพ่อวิทย์
คุณพ่อทำงานอะไรครับ
ธนาคาร UOB ค่ะ
UOB เป็นกลุ่มเดียวกับ UFO ป่ะคะ
ใช่ไหม
เคยไปเที่ยวที่ทำงานคุณพ่อไหม
ไม่อ่ะ
อยากไปไหม คุณพ่อเขาอยากไปคุณพ่อพาไปหน่อยนะ
ครับ ว่างๆจะพาไป
ว่างๆพาไป
ว่าง ช่วงนี้ไม่ว่างนะครับ
ดูว่า
ช่วงนี้
ไปดูคุณพ่อทำงานอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับผม
หนูก็รู้อยู่แล้วพ่อกลับมาพ่อบอกทุกวัน
เคยไปดูคุณพ่อทำที่ทำงานเหมือนกัน
ที่ไหนครับ
โอ้ยที่ทำงานพ่อผมกว้างใหญ่ไพศาลเลย
นี่เป็นระดับหัวหน้าเลยเหรอฮะ
คนขุดมันครับ
อันนั้นมันไล่มันแล้ว นึกว่าเป็นเจ้าของที่
พ่อหนูชอบพูดครับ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 
เอาคุณพ่อเป็นผู้ชายก็ต้องพูดครับสิ
เอ้าแต่หนูผู้หญิงไง
แล้วพ่อพูดไม่ชัดอ่ะ
เอาไหนคุณพ่อเราพูดครับสิครับชัดไหมครับ
ครับ
เห็นไหม
ก็ชัดเนี่ย
ไม่ชัดอ่ะเวลาคุยโทรศัพท์ขับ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 
อ๋อ
อ๋อ อันนั้นคุยกับเพื่อนไม่เป็นไรครับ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 
ครับครับครับ
ก็เหมือนเป็ดนะลูกกาบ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 
กราบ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 กัน
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรครับ
นักบิด
นักบิด
บิน
อ๋อนักบินนึกว่าเป็นนักบิด
นักบินอ๋อ นักบิน นี่ไง
นักบินก็เป็นนกอะสิใช่ไหม
ไม่ใช่เครื่องบิน
อ๋อคนขับเครื่องบิน
แล้วเคยขึ้นเครื่องบินหรือยังอ่ะอยากเป็นนักบินเนี่ย
เคย
ไปเที่ยวไหนขึ้นเครื่องบินไปไหน
เชียงใหม่
ไปเชียงใหม่อ๋อ
โอ้ตื่นเต้นไหมขึ้นเครื่องบินครั้งแรก กลัวไหม
เสียว
เสียวเลยเหรอเสียวตอนไหนตอนมันกำลังขึ้นอย่างนี้ป่ะหรือมันขึ้นไปอยู่กลางอากาศแล้ว
อ๋อ
ขึ้นไปอยู่กลางอากาศที่เห็นบ้านตัวเองด้วย
โอ้โ
โอ้โ
ตอ
ห
ห
นกลับ
ตอนขากลับมองเห็นบ้านตัวเองด้วยเหรอ
นี่เหมาลำบินผ่านบ้านเลยเหรอครับ
โอ้โห
โอ้อะไรจะขนาดนั้น
ก็เห็นว่าใคร ลาดกลางกับหม่อมที่งั้นก็ ไม่เกี่ยวนะ ทีวีชอบดูรายการอะไรบ้างครับ
ข่าวกับการ์ตูนอะ
โอ้โหดูข่าวเหรอ
นี่รุ่นนี้ดูข่าวเหรอ
ดูข่าวดูการ์ตูนด้วย
ข่าวชอบเช้าเช้า
โอ้นี่ชอบนักข่าวคนไหนบ้างครับ
ข่าวอะไรบ้างครับเช้า
ออนตียา
ชอบออนปียาอ๋อ
อ๋อแล้วก็ใครอีกครับ
สรยุทธ
สรยุทธ
สุรจิตดา
ในลงรายงานข่าวน้ำท่วมให้ฟังหน่อยดิ
สมมติตอนนี้มีน้ำท่วมที่กรุงเทพสมมติผมเป็นสรยุทธ์
นะครับ
พรปิยาเอกราช
โอ้โหพี่เดชเลยเอกราช
หนูก็รู้จักเอกราชนะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ก็ดูเรานั่งเนี่ยเห็นไหมผมอยู่หัวต้องสรยุทธ์อยู่แล้วล่ะนี่ออนปิยาแล้วก็เอกราช
เอกราช ได้เอาเชิญเอาสรยุทธ์เปิดประเด็นก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาข่าวช่วงเช้ากันอีกครั้งหนึ่งโดยมีผมแล้วก็คุณอรปิยาและคุณเอกราชนะครับวันนี้จะมีข่าวเรื่องน้ำท่วมใช่ไหมครับเป็นไง
ครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้น้ำท่วมเชิญครับ
ต้องหยุดเรียนข้ามถนนไปไม่ได้
แล้วไงคะ
เกิดจากสาเหตุอะไรครับน้ำท่วม
สาเหตุฝนตกหนัก
ฝนตกหนักอ้าวคุณเอกราชยังไม่ได้บอกข่าวกีฬาเลยครับเชิญครับ
คุณเอกราชใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมชื่ออะไรครับ
เอกราช
กลับมาทำไม
อันนั้นมันนักร้องนั่นมันเอกราชสุวรรณภูมิ
เอกราช
อ้าวนั่งครับลูกนั่งครับ
นั่นมันนักร้องแล้ว
นักร้องแล้ว
นักร้องเร็วใช่ไหมเหรอ
เอา
ขนมตาไก่ย่าง น้ำจิ้มมากับเจ้าไก่จิ้มสักนิดอร่อยติดใจฉีกซองเห็นเป็นกุ๊กไก่เคี้ยวๆไปคล้ายเป็นไก่ย่างขนมทอดกรอบตาไก่ย่างอร่อยยั่วปากหอมยั่วใจ
ชมพูเหมือนกัน แต่หอมต่างกัน คอมฟอร์ตชมพูสูตรใหม่กลิ่นดอกไม้หอมยามเช้า หอมยิ่งขึ้น พบคอมฟอร์ต4ถุงในราคาพิเศษถึง 6 ตุลาคมนี้
เนี่ยครับ แป้งรสดีครัวครบรสผสมเครื่องเทศ ทำง่ายมากๆ แค่ชุบแล้วก็ทอด ชุบ ทอด แค่เนี้ยก็หอมกรอบอร่อย แป้งรสดีครัวครบรสแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จ
แป้งรสดี
ลุ้นโชคกับสกอตซุปไก่สกัด สกอตรังนก สกอตคอลลาเจนอีและยูเซน เพียงตัดกล่องเปล่าด้านภาษาไทย จีนและอังกฤษ เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนส่งมาที่ตู้บน2สะพานใหม่กรุงเทพ10221 ทุกสัปดาห์จับชิ้นส่วนลุ้นรับทองคำมูลค่า 10,000 บาท และทุกสิ้นเดือนจับผู้โชคดีอีกหนึ่งท่าน รับผลิตภัณฑ์สกอตร้อยดื่มฟรี 1 ปี และสัปดาห์สุดท้ายเดือนมกราคม 2550 ลุ้นรางวัลใหญ่ รถยนต์เชฟโรเลตออปตราเอสเตท1คัน หมดเขตรับชิ้นส่วน 16 มกราคม 2550
วันนี้แค่ทาแป้งก็บำรุงผิวให้สุขภาพดีได้ ด้วยส่วนผสม Milk Protein วิตามิน A และ E ในแป้งเด็กจอร์นสัน Milk Powder ใหม่ เพื่อผิวเนียนดูสุขภาพดี
มันดีมากเลยถ้าคุณชอบรสชาติของบีทาเก้น แต่บีทาเก้นมีดีมากกว่านั้น เพราะอัดแน่นด้วยจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสสายพันธุ์ดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
บทพิสูจน์สุขภาพผม จะกี่รอยผูก มัด รัด เกล้า ผมก็ยังเงาสวย ไร้รอยกังวลซันซิลไบโอเมจิคอลใหม่ ประกายมหัศจรรย์ของสุขภาพผม
รสเดียวไม่เคยลืมเลือน วุ้นเส้นตราหงส์เหนียวนุ่ม อร่อย
Magiclean Power มาแล้วค่ะ เนรมิตห้องน้ำคุณให้หอม สะอาดปิ๊ง สบายแรง สำหรับพื้นบ้านนะคะ ใหม่ล่าสุด Magiclean กลิ่น Green Tea หอมผ่อนคลาย สไตล์ญี่ปุ่น
ชุดเครื่องนอนซาตินเพื่อทุกฝันของคนไทย พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและโฮมโปร เมนโทรทัมออยเมนต์เพื่อนที่ดีของหนู
ได้เวลาที่หลายท่านรอคอยนะครับ
ครับผม
นี่คือช่วงของขนมทอดกรอบตราไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มในซอง
อร่อยยั่วปาก
หอมยั่วใจนะครับท่านผู้ชมที่ชมสู้เพื่อแม่อยู่นะครับอย่าลืมนะครับเขียนชื่อที่อยู่ชัดเจนนะครับติดบนซองเปล่าของขนมทอดกรอบตราไก่ย่างทุกขนาดทุกรสชาตินะครับพร้อมทั้งความรู้สึกที่ประทับใจนะครับที่มีต่อคุณแม่เขียนส่งมาด้วยนะครับ
ส่งมาในตู้ปน2สะพานใหม่กรุงเทพ10221นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับจับชิ้นส่วนขึ้นมารับทองคำมูลค่า
5,000 บาทอ้าววันนี้ใครครับจะเป็นผู้โชคดีเชิญครับเอาละครับได้มาแล้วครับแม่ทำงานหนักทุกอย่างเพื่อลูกนะครับผมอันนี้ก็เป็นความประทับใจที่มีต่อคุณแม่นะครับ
5,000 บาท ดีครับผม
ผู้โชคดีนะครับคุณสุภาวดีเจริญนนทการนะครับผมเอาละครับรับไปครับทองคำมูลค่า 5,000 บาท
5,000 บาท
เช่นเดียวกันนะครับสำหรับร้านค้านะครับเขียนชื่อร้านที่อยู่ไว้ชัดเจนนะครับส่งเข้ามานะครับพอถึงวันศุกร์จับชิ้นส่วนขึ้นมารับเช่นเดียวครับทองคำมูลค่า 5,000 บาทนะครับผมขนมทอดกรอบตราไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มในซอง
โอ้ อร่อยยั่วปาก
หอมยั่วใจใครๆก็ชอบ
ไปชิมกันครับ
ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มในซองอร่อยยั่วปากหอมยั่วใจ
เด็กๆได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการดูข่าวครับ
หนึ่ง
ได้ความรู้
โอ้สอง
รู้ว่าจังหวัดไหนมีเหตุการณ์อะไรจะได้ช่วยได้
คือจะรู้ความเป็นไปเป็นมาของในประเทศ
นะครับผม
นะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
นอกจากดูข่าวแล้วเห็นบอกว่าชอบดูสารคดีด้วยคุณแม่
โอ้ช่องไหนครับ
ช่อง 5
โอ
เกี่ยวกับอะไรบ้างครับสารคดีเกี่ยว้กับอะไรบ้างครับ
มีเรื่องในหลวงที่เดินทางไปทุกที่ช่วยราษฎร
ที่
อันนี้เรียกว่าเป็นพระราชกรณียกิจ
ครับพระราชกรณียกิจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ในหลว ง
โอ้
ไปทั่วทุกที่ของพื้นแผ่นดินไทย
ลุงทองอารัธนาศีลห้าหนูท่องได้
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยจริงอ่ะ
เรื่องของธรรมะต่อไปนี้เป็นการโชว์นะครับ
เด็ก
มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณะทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเต
วีซุง
วิสุงวิสุงรักขณะทายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณะทายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โอ้โห
โอ้โห เก่งครับเก่ง
ลุงธง อึ้งเลยนะเนี่ยเขาแบบคล่องแคล่วเหลือเกิน
ชัดถ้อยชัดคำ
นะครับเอาละครับทีนี้จะต้องสู้กับมังกรแล้วถึงดึงดึงตึง
ครับผม
อย่าสู้นั้นแหละ
กลัวเปล่ากลัวเปล่า
มังกรพ่น
ไม่กลัวหรอก
มังกร4ตัวเลือกมา2ตัวนะครับ
ครับผม
ถ้าตัวไหนยากเกินไปสามารถเปลี่ยนได้1ครั้ง
1ครั้งครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนสู้2ตัวติดต่อกันแล้วชนะครับรับทุนการศึกษาจากรายการสู้เพื่อแม่
ใช่ฟัน
3,000 บาทครับ
หนูเป็นแฟนพันธุ์แท้รายการสู้เพื่อแม่
โอ้โห
อ๋อพิธีกรชื่ออะไรพิธีกร
ลุงธงลุงพันธุ์
โอ้โห
คนไหนลุงธง คนไหนลุงพันธุ์
ใช่เลยของขวัญที่อยากคุณแม่คืออะไรครับวันนี้ถ้าสู้เพื่อแม่สำเร็จ
แพ็กเกจถ่ายรูปครอบครัว
เอาละครับโอ้โห
เอาละครับโอ้โห
มังกร4ตัวมาเลยแอน
แดงม่วงเหลืองเขียวสีอะไรดี
พัน
สี อ้าวเลือกแล้วนะครับ
โอ้โหมังกรสีเขียวพุงป่องจอมตะกละเอาเกมอะไรเอ่ย สูตรคูณ2แม่
โอ้
แหมหมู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 
ว่ามา
ฟังกติกาดีครับเราจะให้ท่องสูตรคูณ2แม่โดยการหยิบลูกบอลออกมาในลูกบอลจะมีหมายเลขตั้งแต่2ถึง9หยิบแม่ไหนท่องแม่นั้น
ห้ามผิดแม้แต่นิดเดียวชอบแม่อะไรที่สุดที่ท่องได้
ห้ามผิด
สอง
แล้วอีกแม่หนึ่งแม่อะไรครับ แม่สองแม่เดียวด้วยซ้ำ
แม่สองแล้วก็แม่ห้าชอบแม่ห้ากับแม่
2กับ 5
แต่ว่า ในกล่องจะมีลูกปิงปองแม่2ถึงแม่9ถ้าเกิดหยิบได้แม่9ทำไงอ่ะ
โอ้ก็หากันเลยสิพวกเรา
แม่7ทำไงอ่ะ
สัมผัสมนต์เสน่ห์ใหม่ ความยิ่งใหญ่แห่งโลกตะวันออกที่ทำให้โลกทั้งโลกต้องเหลียวมอง King Power King of Duty Free มนต์เสน่ห์แห่งโลกตะวันออก
มีให้อดใจไว้ไม่ไหวกันอีกรส ใหม่ Cornetto Royale Vanilla Almond Delight ท็อปปิ้งอัลมอนด์แสนอร่อย เต็มซอสช็อกโกแลตในทุกๆคำ อร่อยมัดใจทุกคำ
ถ้าคุณผ่านโจทย์ของเราไปได้ทั้ง 13 ข้อเงิน 100 ล้านบาทจะเป็นของคุณ คุณมีเวลา 10 นาทีในการช่วยปู่ชิวขึ้นมาจากบ น้ำ
ปู่ชื่อในบ่อมากี่วันแล้วนะ
10 กว่าวัน
10 วัน
13 เกมสยอง 5 ตุลาคม จงกล้าเป็นส่วนหนึ่งของเกม
ดื่มดัชมิล1กล่องลุ้นทอง 1 ล้านบาท ตัดกล่องโยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิล UHT ด้านภาษาไทย ติดลงบนกระดาษเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจน ส่งมาที่ตู้ปน77ปนจตลิ่งชันกรุงเทพ10170 ทุกสัปดาห์จับแจก 2 รางวัลลุ้นทองคำมูลค่า 100,000 บาท 1 รางวัล และลุ้นดื่มดัชมิลฟรี 1 ปี สัปดาห์สุดท้าย 25 พฤศจิกายน 2549 ลุ้นรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท หมดเขตรับชิ้นส่วน 20 พฤศจิกายน 2549 ดัชมิลอร่อยดีมีประโยชน์
คุณคะคุณคะ คุณเคยเห็นผักกาดดองในซองไหมคะ ทั้งสะดวกทั้งสะอาด ฉีกเทกิน ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะผักกาดดองโรซ่า อร่อยง่ายๆ แค่ฉีกซอง
ใหม่ Breeze Color Style มีสารสกัดจากผิวส้ม ช่วยให้ผ้าสี สะอาดไร้คราบ ดูแลรูปทรง สัมผัสเนียนเรียบ ผ้าหอมสดชื่น สีสันสดใส ดูแลผ้าสีครบ 5 ประการ Breeze Color Style
ขนมตาไก่ย่าง น้ำจิ้มมากับเจ้าไก่ จิ้มสักนิดอร่อยติดใจ ฉีกซองเห็นเป็นกุ๊กไก่ เคี้ยวๆไปคล้ายเป็นไก่ย่าง ขนมทอดกรอบตาไก่ย่างอร่อยยั่วปากหอมยั่วใจ
เคยขึ้นเครื่องบินหรือยังอะอยากเป็นนักบิน
เคย
ตื่นเต้นไหมขึ้นเครื่องบินครั้งแรก กลัวไหม
เดี๋ยวขึ้นไปอยู่กลางอากาศได้เห็นบ้านตัวเองด้วย
โอ้โห
ตอนกลับ
ตอนขากลับมองเห็นบ้านตัวเองด้วยเหรอ
นี่เหมาลำบินผ่านบ้านเลยเหรอครับ โอ้ อะไรจะขนาด
มังกรไฟไม่เรียนหนังสือ นิทานภาพประกอบซีดี โดยประภาสชนสรานนท์วันนี้ Acer Aspire เทคโนโลยี PC และโน้ตบุ๊กเพื่อความบันเทิง สนับสนุนโดย Wall Paddle Pop สนุกคิดดื่มคิตตี้ ขนมทอดกรอบตราไก่ย่าง พร้อมน้ำจิ้มในซอง อร่อยยั่วปากหอมยั่วใจ
เปลี่ยนเหรอ
สิทธิ์ในการเปลี่ยนมีหนึ่งครั้งครับ สามารถเปลี่ยนได้
เปลี่ยนค่ะ
สู้หรือเปลี่ยนคะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนครับลุงพันธ์ครับ
แหมน่าเสียดายครับ เปลี่ยนแบบนี้นะครับ ทุนการศึกษา 3,000 บาทจากรายการสู้เพื่อแม่ก็ยังไม่ได้มอบครับ มา
ต่อจากนี้ไป เปลี่ยนไม่ได้แล้ว เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
สู้อย่างเดียว แดงม่วงเหลืองอะไรดี
เหลือง
โอ้โห
โอ้ สีเหลืองจอมเกเร
เอาแล้วดูดีๆนะครับมังกรสีเหลืองเกมอะไรเอ่ย หาข่าว
โอ้โห ว้าวเลยว้าวเลย
แม่ว้าฮูว้าฮูว้าฮู โอ้
เราจะมีภาพของข่าวต่างๆเนี่ยอยู่5ภาพแต่ละภาพจะมีตัวเลือกพาดหัวข่าวอยู่3ตัวเลือกให้เลือกตัวเลือกพาดหัวข่าวให้ตรงกับภาพ
เอาละครับนี่คือเกมแรกของซูเปอร์แม่ครับ
ครับ
นี่คือเกมแรกของซูเปอร์แม่กับน้องเทปนะครับจะต้องหาข้อความเป็นข่าวเนี่ยฮะให้ตรงกับภาพข่าวตรงนี้นะครับผม
ครับ
แม่อยากจะบอกอะไรกับลูกสาวเชิญครับ
ลุยเลย
ตั้งใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตั้งใจมีสติ
สมาธิไม่ต้องประมาท
คุณพ่อล่ะครับ
ตั้งใจมีสมาธิไม่ต้องประมาท
ตั้งใจมีสมาธิไม่ประมาทโอ้โหครบถ้วนเลย
ครับ ครบถ้วน
คุณพ่อล่ะครับบอกอะไรกับลูกสาวหน่อยครับ นี่ คิดคุณพ่อบอกคิดเยอะๆ
สมอง สมอง
อ้าวลุงโทจะให้ดูภาพก่อนภาพที่เห็นนี่มีอะไรบ้างครับ
สามล้อกับรถจักรยาน
มีคนปั่นสำล้อข้างหลังก็มีจักรยาน
มีรูปในหลวงสีเหลืองใส่เสื้อสีเหลืองกันหมดแล้วก็มีธงชาติกับธงสีเหลือง
เอาละครับ เอาละครับภาพที่เห็นนั้นอธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับ ข้อความที่หนึ่งครับ ไทยถีบกินเวลาถ่ายใหม่เจาะฮาฉายรับสงกรานต์เอาละครับ
อันนี้คือข้อความแรก
ตัวเลือกที่สองครับจักรยานเพื่อสิ่งแวดล้อม น้อมถวายองค์ราชัน9เส้นทางทั่วประเทศใน7วัน
อ่า
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล ทะเลประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ตุ๊กตุ๊กไทย ไม่ง้อน้ำมัน หันไปใช้พลังงานแสงอาทิตย์
เอาละครับ
เอาละครับลุงพันธ์ครับให้เครื่องหมายเลยครับ
อ่ะคิด
ข้อความไหนเหมาะกับภาพข่าว
ภาพ
นะครับเอาละครับเลือกมาแล้วทำไมถึงเลือกข้อความนี้ครับ
จักรยานเพื่อสิ่งแวดล้อมน้อมเกล้าถวายองค์ราชัน9เส้นทั่วประเทศ ใน7วัน
เอาละครับ
คิดว่าตรงกับภาพนี้นะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาละครับ
ค่ะ
เลือกมาแล้วหมายเลข2นะครับข้อความที่ 2ครับใช่หรือไม่ใช่ครับดูครับแทนแทนแทน
ครับผม
ถูกต้องครับโอ้โห
โห
โอ้โห แม่ดีใจเหมือนสู้เพื่อแม่สำเร็จเลยนะครับ
อันนี้เพิ่งข้อแรกนะครับ
ข้อแรกไม่เท่าไหร่ลุงพันธุ์
ครับ
เกมแรกด้วยครับ
อ่ะภาพที่สองครับภาพอะไรครับ
มาดูครับ ตัวเลือกที่หนึ่งครับ โยธวาทิตราชบุรีเข้มข้ามรุ่นสู้ศึก จังกึม
หรืออันที่สองครับ
ไอ้หนูนักเตะแข้งทอง ถล่มเจ้าภาพขาด 4-0 เปิดฉากไซตามะครับหรือจะเป็นข้อความที่3ครับธงชัยควงถาวรออกกวนเดียวกันศึกกอล์ฟสกอตติชเลือกครับ
คิดว่าเป็นข้อความไหนครับที่ตรงกับภาพที่เห็น
นี่ต้องวิเคราะห์นะ ต้องวิเคราะห์
ต้องดูจากภาพก่อนครับแล้วก็ข้อความที่ลุงธงอ่าน
ดูจากภาพ เอาแล้ว
เพราะอะไรถึงเลือกข้อความที่สองครับ เขาบอกว่าไง
หนูเคยดูข่าวฟุตบอล
หนูเคยดูข่าวฟุตบอล
คืออะไรครับ
4-0
4-0
อ๋อมาดูตรงนี้
4-0 โอ้ดูจากตรงนี้นะครับก็คือชนะขาด140นั่นเองนะครับผม
น่าจะเกี่ยวกับภาพ
นะครับเอาละครับเรื่องข้อความที่2นะครับ
มาตรงนี้ครับ
ดูเฉลยครับ แทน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 ถูกต้องครับ โอ้โหยาฮูตลอดเลยนะครับ
เก่งมากครับ ผ่านไปแล้วสองภาพ
เอาละครับ
มาถึงภาพที่สาม
นายกทักษิณวิผม
นายกทักษิณหวีผมข้อความที่หนึ่งครับแมวโอด ช่วงนี้ผมยุ่งขอพักประชุมมัมหูฉลาม หรือ ทักษิณ บอมีแหง รวนหายใจแรงก็ผิด
อันที่สามครับ
อันที่สามครับ ทักษิณเสริมหล่อ ขอดูดีก่อนประชุมพรรค
ต้องดู
โอ้อันนี้ยาก
วิเคราะห์ดีนะครับ เพราะว่า
อันนี้ยาก
คำพาดหัวข่าวแต่ละคำนี่ใช้คำที่ค่อนข้างดึงดูดให้คนอยากอ่าน
นะครับ
ทั้งสามชื่อเลยนะครับ
เอาแล้ว ทำไมถึงเลือกข้อความที่3ครับ
ทักษิณเสริมหล่อก็แปลว่าทักษิณต้องหนีผมไม่หล่อก่อน
โอ
อ๋อ้ก็คือทำตัวให้หล่อเหมือนดังภาพใช่ไหม
ก็เหมือนพ่อหนูอ่ะ ก็เหมือนพ่อหนูอ่ะ
ก็เหมือนคุณพ่อนะเอาแล้วครับมาดูครับ ตรงกันหรือไม่ครับตรงหรือไม่ตรงครับถูกต้องครับโอ้โห
แหม่
แม นี่เก่งจริงๆนะครับโอ้โหอันนี้ยากนะ
ครับ
นี่อนุบาล3นี่แยกแยะแล้วก็จับใจความ
เก่งมาก
ตีความหมายออกมานี่เอ้คุณพ่อใช้ได้เลยนะครับลูกสาว ชื่นใจไหมครับเนี่ย
ใจครับ
โอ้แพ้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ <laughs> อย่างนี้3ข้อผ่านมานี่ผมว่าเขา
เก่งแล้วครับ
คิดเป็นนะฮะคิดเป็นวิเคราะห์เป็น มีกระซิบมีกระซิบอะไรครับคุณแม่
เขาบอกว่าช่วงสุดท้ายเขาจะรำมวยไทย
ถ้าถูกหมดลำมวยไทย ถ้าผิดลำแก้บน <laughs> เอาละครับมาดูภาพนี้ครับภาพที่เห็นนะครับมีแม่มีลูกหมีแพนด้า
ลูกหมีแพนด้า
นี่ทำไมแม่กินลูกอ่ะ
นะครับ
เขาเลียให้ผิวหนังมันชุ่มชื้น
อ้าวฟังครับข้อความที่หนึ่งครับ แอบดูช่วงลินหุ้ย
ลินหุ้ย
สองแพนด้าสื่อรักจีนไทย
สองแพนด้าคือรักจีไทย
นะครับ
อันที่สองครับ
สองแพนด้าสร้างสถิติใหม่ แม่คลอดนานสุด34ชั่วโมง ลูกหนักมากสุด218กรัม
โอ้โหก็ประมาณ2ขีดกว่า
ข้อความที่3ครับหมีขาวปะทะสิงโตนัดตัดเชือกศึกลูกหนังชิงแชมป์ยุโรป
ภาพเราเห็นอะไรบ้างครับภาพข่าวนี้
อันนี้เดี๋ยว
ภาพกับข้อความต้องตรงกันนะครับ โอ้หันหลังเลยเหมือนไม่มั่นใจครับ
ตัดสินใจเองครับ
ต้องดูจากภาพครับคิดดีๆนะครับ
มั่นใจข้อไหนครับ
ไม่รู้ว่าน้องเทปจะได้รำมวยไทยฉลองชัยในเกมแรกหรือต้องร้องไห้กลับบ้านกันแน่แล้วพรุ่งนี้มาติดตามลุ้นกันต่อนะครับ
ทางขับหรือว่าแท็กซี่เวย์นะคะเป็นประตูด่านแรกที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสนามบินแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิถูกสร้างให้สามารถรองรับ